โรงเรียนบ้านโคกยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีพื้นที่ 2 แปลง แปลงที่ 1 เปิดทำการสอนในระดับประถมศึกษา แปลงที่ 2 เปิดทำการสอนในระดับปฐมวัย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นโรงเรียนในโครงการสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนคุณธรรมสพฐในปัจจุบัน บริหารงานโดย นางนารีคุณวงศ์ผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน บุคลากรครู 15 คน ธุรการโรงเรียน พี่เลี้ยงเด็กพิการ นักการภารโรง และครูอัตราจ้างชั่วคราว จากงบประมาณโรงเรียนจำนวน 1 คน มีจำนวนนักเรียน 281 คน ก้าวย่างอย่างมั่นใจสู่การเรียนรู้ยุคใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านโคกยางได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้ จึงมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จึงได้ปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ให้ทันกับยุคสมัย มีแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ทางคณะครูจึงได้พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้กระบวนการ 3R 8C เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และมีทักษะต่างๆ ทั้ง 8 ด้าน ดังนี้
ก้าวหน้า เกี่ยว เหว มะนาว เต้าเจี้ยว
3R ประกอบด้วย Reading คือการอ่านออก Writing คือการเขียนได้ Arithmetic คือการคิดเลขเป็น 8C ประกอบด้วย ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทักษะด้านความเข้าใจต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศ และการรู้เท่าทันสื่อ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ มีความเมตตากรุณา มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมีการพัฒนาและส่งเสริมให้ครูใช้เทคนิควิธีการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 ในระดับชั้นเรียนมีการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่ครอบคลุม ตามบริบทของโรงเรียน มีการพัฒนาศักยภาพครูเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการนิเทศติดตามภายใต้กระบวนการ 3R 8C สำหรับการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ โดยครูและนักเรียนใช้ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี มีการปรับรูปแบบการสอนประเมินผลโดยการทำคลิปการสอน ใบงานออนไลน์ Live Worksheet สอนผ่าน Line Meeting Google Teams Zoom Meeting สอนแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพสูงสุด
มานี่
อ่ะครับ คืออะไรครับ
คือบ้านครับ
บ้านของใคร
บ้านของพ่อแม่ครับ
พ่อแม่ครับ ไหนบ้าน ชี้บ้านให้คุณครูดูหน่อย
นี่ครับ หนูชื่อเด็กหญิงบุญญาพรมาดามิหนูจะมารีวิวบ้านแสนสวยของหนู นี่นะคะก็จะมี นก พระอาทิตย์ นก ก้อนเมฆก้อนเมฆก้อนเมฆเลยนะคะ ก็ต้นไม้ต้นไม้ก้อนหญ้า
Hello, what's your name?
My name is Kamon Chanok Jansuk. What's your name?
My name is Natanya Tasai.
Where you come from?
I come from Thailand.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
See you again. Goodbye.
Bye.
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวยัง ไป